เริ่มแล้ว Thai Fruit Festival 2025 กับตลาดสดทั่วกรุงวันละ 50 ตัน พาณิชย์ลุยใหญ่โปรเด็ดทุเรียนลูกละ 99 บาท เชิญชวนประชาชนร่วมอุดหนุนผลไม้ไทยคุณภาพดี กรมการค้าภายในจับมือ 13 ตลาดสดทั่วกรุง เร่งระบายผลไม้วันละ 50 ตัน โดยคิกออฟที่ตลาดกิเลนกับโปรโมชั่นจัดเต็ม ทุเรียนลูกละ 99 บาท เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงผลไม้คุณภาพ ในราคาประหยัดพร้อมเตรียมจัดกิจกรรมใหญ่กลางกรุง Thai Fruit Festival 2025 ที่สยามสแควร์ 19-22 มิถุนายนนี้ เพื่อช่วยดันราคาผลผลิตให้เกษตรกร พร้อมยกระดับการบริโภคในประเทศค่ะ
วันนี้เรามาทำกิจกรรมนะครับ Thai Fruit Festival นะครับร่วมกับทางตลาดนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามาที่ตลาดกิเลนซึ่งเป็นหนึ่งใน 13 ตลาดนะครับที่ร่วมกิจกรรมกับทางกรมการค้าภายในนะครับ ซึ่งภายในงานนะครับเราจะมีการจำหน่ายทุเรียนนะครับในราคาพิเศษนะครับ และยิ่งสำคัญไปกว่านั้นนะครับ เรามีเรื่องของคูปองนะครับ เพิ่มให้อีกละท่านละ 50 บาทนะครับในการที่จะมาแลกซื้อทุเรียนนะฮะและนาทีทองของตลาดกิเลนวันนี้นะครับก็คือทุเรียนราคาพิเศษนะครับลูกละเพียง 99 บาทเท่านั้นนะครับซึ่งทุเรียน 99 บาทเนี่ยนะครับซึ่งเป็นทุเรียนเนี่ยไซส์เนี่ยไม่เกิน 1.5 กิโลนะครับซึ่งเป็นทุเรียนไซส์เล็กเหมาะกับคนที่ต้องการจะรับประทานทุกวันนะครับผมสามารถมาเลือกซื้อได้นะครับแล้วก็ต้องเรียนว่าทุเรียนไซส์เล็กเนี่ยผมมองว่าในอนาคตที่เราเรียกกันว่าเต้าจิ๋วนะฮะในอนาคตเนี่ยผมว่าจะเป็น สินค้าที่มีความต้องการของตลาดมากขึ้น เนื่องจากว่าถ้าเราอยู่คนเดียวหรือว่าอยากรับประทานแบบสดๆทุกวันนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งโอกาสทองนะครับซึ่งทุเรียนลูกเล็กเนี่ยจะมีคุณสมบัติพิเศษก็คือเปลือกบางนะครับแล้วก็ตัวเนื้อนะครับอร่อยนะครับฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนนะครับนอกจากที่ตลาดกิเลนแล้วนะครับสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจากกรมการค้าภายในนะครับโดย เข้าไปที่เว็บไซต์ของกรมการค้าภายในนะครับหรือว่าโทรศัพท์สอบถามที่เบอร์ 1569 นะครับกรมการค้าภายในร่วมกับสมาคมตลาดสดนะครับตลาดกลางนะครับในการที่จะจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับซึ่งไม่ต้องห่วงที่นี่นะครับวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า 4 ตัน นำมานะครับ จัดจำหน่ายให้กับพวกเรานะครับ ต่อเนื่องยาวจนจบเทศกาลนะครับ ซึ่งเชื่อว่าเราสามารถที่จะเลือกซื้อทุเรียนอร่อยๆนะครับ วันหนึ่งเนี่ยทั้ง 13 ตลาดเนี่ยก็รวมประมาณ 50-60 ตันนะครับ ไปจนจบเทศกาลของทุเรียนได้ ก็ขอเชิญชวนนะครับ วันนี้นะครับที่ตลาดกิเลนนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ แล้วก็มีตลาดอื่นๆอีก 13 ตลาดร่วมกันครับ ก็ขอเชิญชวนแล้วก็ขอให้ทุกคนได้บริโภคทุเรียนอย่างมีความสุขครับ สวัสดีครับ
ก็ผมว่าปีนี้เป็นปีที่ 5 แล้วที่ผมได้ทำทุเรียนมา แล้วก็ปีนี้เป็นวันครบรอบตลาดครบ 5 ปีด้วย แล้วก็ดีเลยตรงที่ว่าวันนี้เราได้มีแคมเปญทำทุเรียนส่วนลดมาลูกละ 99 บาท แล้วก็คูปอง 50 บาท มาแจกจ่ายให้กับประชาชนทุกคนได้เลือกซื้อกันด้วย และอย่างที่บอกว่าทุเรียนของเราจะเน้นตรงการันตีคุณภาพ สมมุติถ้าทุเรียนมีปัญหาเนี่ยผมรับประกันอ่อนจืดเค็มขาวให้อยู่แล้ว แล้วก็ผมเอาทุเรียนมาเติมทุกวันทุกวันในราคาที่ทุกคนสามารถจับต้องได้ ทุกคนสามารถเลือกได้ว่าต้องการลูกเล็กลูกใหญ่อะไรยังไง ต้องการเนื้อแบบไหนคุณภาพแบบไหน ทุเรียนมีปัญหาอะไรสามารถแจ้งกับผมได้ ปอกไม่เป็นเราก็มีบริการปอกให้ ก็หวังว่าทุกคนที่มาซื้อทุเรียนเราจะได้ซื้อทุเรียนในราคาที่ถูก ในทุเรียนที่มีคุณภาพได้กินและอร่อย ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ให้ความสนับสนุนมาตลอดนะครับขอบคุณครับ อันนี้มีจนถึงสิ้นสุดฤดูกาลทุเรียนเลยครับของจันทบุรี ก็อันนี้ผมตลาดกิเลนนะครับ อยู่ตรงศาลายานครปฐม อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนกาญจนานะครับ ก็เป็นตลาดที่เปิดตั้งแต่ช่วง 9 โมงจนถึง 2 ทุ่มนะครับ มีของกินของใช้ของสดหมดเลย แล้วก็จะมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกอย่างเงี้ย นอกเหนือทุเรียนก็ยังมีกิจกรรมอีกอื่นๆอีกมากมาย สามารถแวะมาอุดหนุนได้นะครับ